นิทานเรื่องกิเลสลวงใจ ในย่านธุรกิจแห่งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีความสุขในสายตาคนอื่น นายธนาและนางสุชาดา แต่งงานกันมา 12 ปี มีลูกสาวคนหนึ่ง อายุ 10 ขวบ ธนาทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายในบริษัทใหญ่ สุชาดาเป็นครูในโรงเรียนเอกชน ภายนอกดูแล้ว พวกเขามีทุกอย่าง บ้านสวย รถดี เงินเดือนดี แต่ความจริงแล้ว ชีวิตคู่ของพวกเขากำลังค่อยๆ แตกสลาย พนาเป็นคนทำงานหนัก มักจะกลับบ้านดึก สุชาดาต้องดูแลลูกและบ้านเกือบคนเดียว เมื่อธนากลับถึงบ้าน เขามักจะเหนื่อยมาก ไม่ค่อยมีเวลาคุยกับภรรยาและลูก วันนี้เหนื่อยมาก อย่ามายุ่งกับเรื่องบ้านเรื่องมากได้ไหม ธนามักจะพูดแบบนี้ สุชาดารู้สึกเหงา เธอพยายามเข้าใจว่าสามีทำงานหนัก แต่ในใจก็รู้สึกว่าตนเองไม่สำคัญสำหรับเขาแล้ว ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มเปลี่ยนไป จากคู่รักกลายเป็นเหมือนเพื่อนร่วมบ้าน ที่อยู่ด้วยกันเพื่อลูกและความรับผิดชอบ
ที่ทำงาน ธนาได้รู้จักกับนสวิรดา ลูกค้าใหม่ที่เพิ่งโอนย้ายมาจากต่างประเทศ เธออายุ 28 ปี สวย ทันสมัย และดูเข้าใจเขามาก ในตอนแรกพวกเขาคุยกันเพียงเรื่องงาน แต่ค่อยๆ เริ่มคุยเรื่องส่วนตัว วิรดาเป็นคนฟังที่ดี เธอให้ความสนใจกับเรื่องราวของธนา ให้กำลังใจเมื่อเขามีปัญหา วิรดามักจะพูดว่า ภรรยาของธนาโชคดีที่มีเขาเป็นสามี ธนารู้สึกดีกับคำชมเหล่านี้ เพราะที่บ้านเขาไม่ได้ยินคำชมจากภรรยาอีกแล้ว เวลาผ่านไป ธนาเริ่มรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เจอวิรดา เขาเริ่มแต่งตัวดีขึ้น ใส่น้ำหอม และมักจะไปทานข้าวกับเธอหลังเลิกงาน วันนี้มีงานเลี้ยงลูกค้ากลับดึกนะ ธนาเริ่มโกหกภรรยา สุชาดาเริ่มสงสัย เพราะสามีเปลี่ยนไป เขาใส่ใจรูปลักษณ์มากขึ้น ใช้โทรศัพท์บ่อยขึ้น และดูมีความสุขแปลกๆ แต่ความสุขนั้นไม่ได้มาจากครอบครัว วันหนึ่ง สุชาดาต้องไปส่งเอกสารที่สำนักงานของสามี เธอเห็นธนากำลังนั่งคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งอย่างใกล้ชิด ทั้งคู่หัวเราะและดูมีความสุขมาก หัวใจสุชาดาเหมือนกำลังแตกสลาย แต่เธอไม่ได้เข้าไปหา กลับไปรอที่บ้านด้วยความคิดปั่นป่วน คืนนั้นเมื่อธนากลับมา สุชาดาถาม วันนี้ทำงานอะไรบ้าง ก็งานปกติไม่มีอะไรพิเศษ ธนาตอบโดยไม่ยอมสบตา สุชาดารู้ว่าสามีโกหก แต่เธอยังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้า สถานการณ์ดำเนินต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง สุชาดาเห็นข้อความในโทรศัพท์ของสามีจากผู้หญิงคนนั้น ข้อความที่แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ที่เกินเพื่อนร่วมงาน พรุ่งนี้เจอกันที่เดิมนะ คิดถึงหัวใจ สุชาดาระเบิดอารมณ์ด้วยความโกรธและเจ็บปวด เธอตะโกนใส่ธนา มีกิ๊กใช่ไหมโกหกฉันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ธนาตกใจ แต่ก็ปฏิเสธ ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ เราแค่เพื่อนกัน เพื่อนที่ส่งหัวใจมาใช่ไหม เพื่อนที่ต้องแอบไปเจอใช่ไหม
การทะเลาะเบาะแว้งครั้งนั้นทำให้ลูกสาวตื่นขึ้นมา เธอมาเห็นพ่อแม่กำลังทะเลาะกันอย่างรุนแรง พ่อแม่เป็นอะไรกันคะ เด็กน้อยถามด้วยเสียงกลัว สุชาดาเห็นลูกแล้วหยุดตะโกน หันไปกอดลูกและพาเธอเข้าห้อง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า ความโกรธ และความผิดหวัง ธนาก็รู้สึกผิด แต่เขายังไม่ยอมรับว่าตนทำผิด เขาคิดว่าไม่ได้ทำอะไรเลย แค่คุยกันเฉยๆ หลายวันผ่านไป บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความเงียบและความตึงเครียด ลูกสาวเริ่มมีพฤติกรรมแปลกไป เรียนไม่เก่ง ไม่ยิ้มแย้ม สุชาดาเห็นลูกเป็นแบบนี้ใจเสียมาก เธอตัดสินใจไปปรึกษาพระอาจารย์ที่วัดใกล้บ้าน หลวงพ่อ ดิฉันไม่รู้จะทำอย่างไร สามีมีคนอื่น ลูกก็เริ่มเป็นทุกข์ไปด้วย พระอาจารย์ฟังแล้วเงียบสักพัก แล้วถาม ลูกคิดว่าปัญหานี้เกิดจากอะไร เกิดจากสามีไม่รักเราแล้วไปรักคนอื่น แล้วลูกคิดว่าทำไมสามีถึงไปรักคนอื่น สุชาดาเงียบ เธอไม่เคยคิดถึงจุดนี้ พระอาจารย์อธิบายเรื่องหลักธรรมให้ฟัง ลูก ปัญหาในชีวิตคู่เกิดจากกิเลสของทั้งสองฝ่าย สามีของลูกมีกิเลสตัณหา กิเลสโลภ ต้องการสิ่งใหม่ ต้องการความตื่นเต้น และมีกิเลสโมหะ หลงคิดว่าสิ่งที่ตนทำไม่ผิด แต่ลูกเองก็มีกิเลส มีกิเลสโทสะ ความโกรธ และมีกิเลสมานะ ความหยิ่ง ที่คิดว่าตนไม่ได้ทำผิดอะไร ลูกคิดดูสิ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ลูกกับสามีมีเวลาให้กันจริงๆแค่ไหน ลูกเข้าใจความรู้สึกของสามีแค่ไหน สามีเข้าใจความรู้สึกของลูกแค่ไหน สุชาดาค่อยๆเข้าใจ ความจริงแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอกับสามีไม่ได้คุยกันอย่างเปิดเผยจริงใจ แต่อยู่ด้วยกันเหมือนความเคยชิน ไม่ได้พยายามเอาใจใส่ เข้าใจความเครียดในการทำงานของสามี เธอแค่บ่นว่าเขาไม่ช่วยดูแลบ้าน ไม่มีเวลาให้ครอบครัว ส่วนสามีก็ไม่ได้เข้าใจความเหงาและความต้องการที่จะได้รับความสนใจของเธอ ลูกอยากแก้ปัญหานี้จริงๆไหม พระอาจารย์ถาม อยากค่ะหลวงพ่อ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง
พระอาจารย์แนะนำ ลูกเริ่มจากการมองตัวเองก่อน ใช้หลักธรรม4ข้อมาช่วย สติ เมตตา กรุณา อุเบกขา สุชาดาเริ่มเข้าใจ เธอต้องเริ่มจากการเปลี่ยนตนเองก่อน สุชาดากลับบ้านด้วยใจที่สงบขึ้น เธอเริ่มปฏิบัติตามที่พระอาจารย์แนะนำ เมื่อเห็นสามีมาถึงบ้าน แทนที่จะตีหน้าบึ้งใส่ เธอพยายามยิ้มและถาม วันนี้เหนื่อยไหม ไปอาบน้ำก่อนไหม แล้วมาทานข้าวด้วยกัน ธนาแปลกใจกับการเปลี่ยนแปลงของภรรยา สุชาดาใช้เวลาช่วงเย็นคุยกับสามีอย่างจริงใจ ไม่ใช่การบ่นหรือติเตียน แต่เป็นการฟังและพยายามเข้าใจ ที่ทำงานเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่เครียดไหม ตอนแรกธนาไม่ค่อยเชื่อใจ แต่เมื่อเห็นว่าภรรยาฟังจริงๆ เขาก็เริ่มเล่าปัญหาที่ทำงาน ความกดดันจากเป้าหมายยอดขาย ความเครียดจากหัวหน้า เมื่อได้รับความเข้าใจจากภรรยา ธนาเริ่มรู้สึกดีขึ้น เขาเริ่มตั้งคำถามกับตนเองว่า ทำไมถึงต้องไปหาความอบอุ่นจากผู้หญิงคนอื่น ในเมื่อที่บ้านก็มี วันหนึ่ง วิรดาชวนเขาไปทานข้าวเย็น เหมือนที่เคยทำ แต่ครั้งนี้ธนารู้สึกผิด วิรดา ฉันคิดว่าเราควรจะหยุดนัดเจอกันแบบนี้ ทำไมคะ เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่ได้ทำอะไรผิดเสียหน่อย แต่ฉันรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง ฉันมีภรรยาและลูก ฉันไม่ควรมาใกล้ชิดกับเธอแบบนี้ วิรดาพยายามโน้มน้าว แต่ธนาตัดสินใจแล้ว เขากลับบ้านและบอกกับภรรยา
สุชาดา ฉันต้องบอกอะไรเธอ สุชาดาใจเต้น แต่เธอใช้สติ พยายามทำใจให้สงบ ฉันไปใกล้ชิดกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงาน ไม่ได้มีอะไรกัน แต่ฉันรู้สึกผิด ฉันขอโทษ สุชาดารู้สึกเจ็บปวด แต่เธอพยายามใช้หลักธรรมที่พระอาจารย์สอน เธอหายใจลึกๆ และพูด ขอบคุณที่บอกความจริง ฉันรู้สึกเจ็บปวด แต่ฉันก็เข้าใจว่าเราทั้งคู่มีส่วนทำให้เกิดปัญหานี้ ธนาแปลกใจกับปฏิกิริยาของภรรยา เขาคาดว่าจะถูกด่า ถูกทำร้าย แต่กลับได้รับการให้อภัย ฉันก็ขอโทษเธอเช่นกัน ฉันเองไม่ได้เป็นภรรยาที่ดี ไม่ได้เข้าใจเธอ ไม่ได้ให้กำลังใจเธอเมื่อเธอเครียด ฉันเอาแต่บ่นและต้องการให้เธอมาช่วยเรื่องบ้าน
ทั้งคู่ก้มหน้าเงียบด้วยความรู้สึกผิดและเสียใจ เราลองเริ่มใหม่กันไหม สุชาดาถาม แต่คราวนี้เราจะพยายามเข้าใจกันมากกว่าเดิม และจะไม่ปล่อยให้ความสัมพันธ์เย็นชาแบบนี้อีก ธนาพยักหน้า ฉันจะตัดขาดการติดต่อกับเธอคนนั้น และฉันจะพยายามทำตัวเป็นสามีและพ่อที่ดีกว่าเดิมเหมือนกัน ทั้งคู่ยิ้มและสบตากัน ต่อมาสุชาดาได้ชวนให้ธนา มากราบพระอาจารย์ที่วัดด้วยกัน พระอาจารย์ยังแนะนำให้ทั้งคู่มาฟังและปฏิบัติธรรมในทุกสัปดาห์ หลังจากผ่านไป6 เดือน ชีวิตครอบครัวของธนาและสุชาดาเปลี่ยนไป พวกเขาเข้าใจกันมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น ลูกสาวเริ่มยิ้มแย้มอีกครั้ง เรียนเก่งขึ้น และมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ธนาเรียนรู้ที่จะแบ่งเวลาระหว่างงานและครอบครัว เขาไม่รู้สึกต้องหาความอบอุ่นจากที่อื่นอีกแล้ว สุชาดาเรียนรู้ที่จะเป็นแรงสนับสนุนของสามี แทนที่จะเป็นภาระ ตั้งแต่นั้นมาครอบครัวของธนาก็มีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ปัญหาที่พบเห็นในครอบครัวต่างๆ ที่ต้องเผชิญกับเรื่องมือที่สามเกิดเพราะความเข้าใจและการดูแลความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปในครอบครัว แนวทางการแก้ไขด้วยหลักธรรมคือ พื้นฐานในครอบครัวต้องมีศีลห้าและนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้ครอบครัวมีความสุขตลอดไป